จะมา เจาะลึก พระสมเด็จวัดระฆังนะครับยุคต้น กันนะครับมา ก็คือ จากที่ผมสังเกตเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมต้อง ไล่ ไทม์ไลน์นะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยนะครับสมเด็จโตก็ได้ไปเรียนทำพระนะครับกับ คือตอนเป็นสามเณรเนี่ย ก็เนี่ยนะครับเรียนกับ สมเด็จ ไก่นี่นะครับ วัดพับเนี่ย ซึ่งสมเด็จไก่วัดพับเนี่ยนะครับช่วงแรกๆเนี่ยนะครับนี่เป็นกู่กระรอกเผือกจะเป็นวัดพับนะครับ แต่นะจะเป็นสมเด็จอรหังจะทำมา เข้ามาอยู่ออกจากวัดพับนะครับไปอยู่ ก็คือสมเด็จอรหังเนี่ยจะมีการจำแนกวัดแล้วนะครับจะสามารถจำแนกได้ก็คือ แต่ละวัดเนี่ยนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ จะมีอยู่ประมาณ 2-3 วัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สมเด็จ อรหังนะครับ อรหันต์เนี่ย แล้ว คือช่วงยุคต้นเนี่ยนะครับ อันเนี้ยก็คือปองผมก็คือยังเป็นผมสีดำเนี่ยนะครับอันนี้สมเด็จโตแกะนะครับ อันนี้ยุคต้นเหมือนกันนะครับแต่เนี้ยจะเป็น ช่างหลวงนะครับที่หาค่อนข้างยากนะครับ จะเป็น หลวง วิจิตรนฤมลนะครับ เหมือนกับว่าท่าน สมเด็จโตเนี่ยนะครับช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ ท่านก็แกะพระเป็นแหละนะครับแต่ว่า ได้ไปติดต่อหาคนมาช่วยเนี่ยครับมาช่วยแกะแม่พิมพ์นี่จะเป็นแม่พิมพ์ชาวบ้านนะครับ เข้าใจใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นญาติของสมเด็จโตนี่จะเป็นช่างหลวงนะครับ เริ่มหาคนมาทำช่วยแกะพระเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะ เตรียมทำพิธีบรรจุกุทำให้เยอะๆเนี่ยนะครับ ว่านี่ สมเด็จไก่ก็เหมือนกับทำวันละองค์นะครับอย่าง เนี่ยนะครับ ค่อยๆแกะแม่พิมพ์ไปด้วยนะครับ ทำเสร็จงัดออกมานะครับงัดออกมาแต่ยังไม่แห้งเนี่ยนะครับ มันก็ยังไม่แข็งนะครับต้องรอให้แห้งตากแดดตากอะไรเนี่ยนะครับ เนี่ยจะเป็นสมเด็จม้วนนะครับ เนี่ยก็คือเรางัดออกมาเนี่ย ตอนแรกมันยังไม่แข็งนะครับเราสามารถปั้นได้นะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องของสมเด็จม้วนกันอีกสักหน่อยนะครับ ก็คือ ผมรู้ว่าวันนี้จะต้องเอาสมเด็จม้วนมาดูเนี่ยครับผมก็มาดูสมเด็จม้วนอีกรอบหนึ่งนะครับ พบว่าที่ผมมีเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่2ยุคเนี่ยนะครับยุคต้นเลยนะครับที่เป็นเล็บมือ กับ หลวง ที่เป็นเล็บมือเนี่ยนะครับอาจจะเป็น2องค์นี้นะครับก็จะเป็นลูกประคำนะครับสมเด็จลูกประคำสมเด็จ นะครับสมเด็จโตธรรมเลยอันเนี้ยนะครับม้วนเลยนะครับ อันนี้ก็สมเด็จโตธรรมนะครับ อันนี้จะเป็นรูปเล็บมือนะครับ จะเป็น ยุคต้นนะครับ เนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นยุคต้นนะครับก่อนที่จะมีการทำเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะ และสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาก็มาทำเป็น เนื้อดินก่อนนะครับ อันนี้จะเห็นว่าครุฑเนี่ยคล้ายๆของร.4เลยนะเนี่ยนะครับไอ้สมเด็จโตนะครับไม่ได้พระปานนะ อันนี้สมเด็จขี่ครุฑนะครับ ก็คือจาก เล็บมือเนี่ยนะครับที่เหมือนกับวัดพลับเนี่ยนะครับ เนื้อเหมือนวัดพลับเลยนะครับเพราะว่า สมเด็จไก่เป็นอาจารย์นะครับ สมเด็จไก่นี่อยู่ในยุคของสมเด็จโตนะครับเป็นสมเด็จก่อนหน้าสมเด็จโตนะครับ สมเด็จโตได้เป็นนาคหลวงนะครับได้อุปการะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มา สร้างเป็น เนื้อดินนะครับ สี่เหลี่ยมเนื้อดิน อ่ะ ก็คือ อันนี้จะเป็นเล็บมือคือยุคต้นนะครับสมเด็จโตทำนะครับอันนี้ก็ยุคต้นหลังเบี้ยนะครับ อันนี้ ก็ทำเนื้อปูนผงปูนมาก่อนแหละนะครับ เพราะเนื้อผงปูนเนี่ย คุณแผนเคลือบนี่ก็เนื้อผงปูนนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ก็คือมีมาตั้งนานแล้วนะครับเป็นของเหมือนกับ ราชวงศ์เนี่ย สร้างบ้านสร้างเมืองได้นะครับปลูกผงปูนเนี่ยนะครับ แต่ที่สีที่เขาเล่นกันก็เป็นสีเหลืองเนี่ยนะครับ เคลือบแต่เขาเนี่ยเขาเคลือบ น้ำมันเคลือบโอ่งน้ำมันตังอิ้วเนี่ยนะครับเคลือบแบบนี้เลย แล้วผสมสีไปด้วยนะครับเหมือนกับเป็นเครื่อง เบญจรงค์เนี่ยนะครับเครื่องถ้วยจาน เนี่ยนะครับ เห็นไหม ผงปูนนะฮะเนี่ย อันนี้400ปีนะครับ400ปี นี่ประมาณ200ปีนะครับ200-300 ปีเนี่ยนะครับ แล้ว องค์เนี้ยนะฮะ แต่องค์เนี้ย จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับองค์นี้หลวงวิจารณ์นะครับหลวงวิจารณ์ แกะนะครับ ถามว่าหลวงวิจารณ์มีความสำคัญยังไงนะครับหลวงวิจารณ์เป็น ช่างหลวงเนี่ยนะครับเป็นช่างทองนะครับ เข้าวังเนี่ยนะครับ เหมือนกับเพื่อ มาเอา ยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยนะครับเพราะว่าทรัพย์สมบัติที่ติดตัวมาจากประเทศจีนนี่ก็เยอะมากมายนะครับเข้าใจใช่ไหม ลองไปดูพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับ คือทรัพย์สมบัติที่มาจากประเทศจีนนะ ฮะ สามแผ่นดินเนี่ยนะครับ ของหลวงวิจารณ์นะครับ ก็คือเรื่องราวของลูกหลานหลวงวิจารณ์ผมก็ได้เสพดูแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงอะนะครับ เขาก็พูดเรื่องจริงด้วยนะครับอะไรเงี้ย เขาพูดแต่ที่สิ่งที่เขารู้แหละนะครับมันก็มีแค่นั้นนะครับส่วนไอ้เรื่องภาพวาดเนี่ย ถ้ามันจะซ้ำกันก็ไม่แปลกครับเพราะว่า ไอ้คนวาดมันก็ไม่ได้ไปยืนวาดตลอดนะครับเขาก็เอาไปเอาภาพอันเก่าเนี่ยนะครับแล้วก็มา มิก ก็คือไอ้ background ไอ้ ท่ายืนอ่ะมันเหมือนกับไปลอกดาบมาเลยนะครับแต่หน้าตาก็เปลี่ยนไปหน่อยมันก็ไม่ได้แปลกอะไร ก็คือทรงสมัยก่อนเขาทรงแบบนี้แหละนะครับเพราะว่าเพิ่งมา ยกเลิกทรงมหาดไทย อ๋อ เมื่อพ.ศ. 2413นี่เองครับ ประมาณเนี้ย อันนี้ผมก็ไม่รู้เขายังตัดอยู่หรือเปล่าไง แต่ว่าแต่ก่อนเขาตัดทรงเนี้ยกันแหละนะครับ ทรงเดียวกันแหละ อ่ะ คราวนี้เรามาดู ก็คือ สมเด็จม้วนองค์เนี้ยนะฮะจะเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย ถามว่ากุอะไรนะครับอันเนี้ยกูหีบสมบัตินะครับให้ดูตรงนี้นะฮะ เขาจะกดตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ยนะครับ คือมันจะมีรอยกดไปหน่อย เนี่ยนะครับฝั่งนี้นะครับเสมอนะครับเราดูได้เลยว่าอันนี้กูหีบนะครับ เขาอยู่ในหีบอะไรนะครับหีบสมบัติก็คือหลวงวิจารเนี่ย เป็นร้านเขามีร้านทองด้วยนะครับมีตาของเขา นะฮะ อันนี้ตาหลวงตาร้านทองหลวงวิจารนะครับ จะเป็น ผมซูมดูแล้วจะเป็น ตัวย่อวอแหวนกับรอเรือเนี่ยนะครับ ตาร้านทองอันนี้จะเป็นตาสมเด็จโตนะ อันนี้เขาบอกว่าสมเด็จคู่ชีวิตจริงๆสร้าง วัน อันนี้เขาใช้ผิดนะครับจริงๆต้องเป็นพศ 2404เนี่ยนะครับ วันที่พระสมเด็จพระเทพศิรินทร์ สิ้นพระชนม์นะครับ ก็เลยสร้างอันนี้มานะครับอันนี้จะเป็นสมเด็จกิ่งนะฮะ ช่วงนี้จะเป็น ช่วงรัชกาลที่4แล้วนะครับแสดงว่าช่วงนี้สมเด็จโตอาจจะได้เป็นสมเด็จแล้วนะครับหรือเขาอาจจะเรียกกัน เตรียมจะได้เป็นแล้วอะไรเนี่ยแต่เขาเรียกว่าสมเด็จกิ่งนะเห็นไหม แต่รศเนี่ยยังไม่ใช่นะครับเขาเริ่มรับเป็นรศ1เนี่ยรศคือรัตนโกสินทร์ นะครับ คือเริ่มนับ ตอนที่สร้างสถาปนารัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับ เมื่อพศ2325นะครับเขาเริ่มนับเป็นรศ1นี่จะเป็นพศนะครับ จะมีตาร้านทองเนี่ยอันนี้ก็คือทองคำในสมัยก่อนนะครับ แต่ก็จะมีสมเด็จโตทำพิธีด้วยมันก็จะมีประกอบมวลสารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่มากกว่าทองคำแต่มันก็เอาไปหลอมแยกได้อยู่นะครับหลอมแยกได้อยู่ ก็มีมูลค่านะครับองค์นี้ สมเด็จคู่ชีวิต มีหลายเนื้อนะครับ เนื้อดิน เนื้อผงก็มีนะฮะ อันนี้ผม จากร้านแม่มานะครับแบ่งมามีองค์สององค์เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือยุคต้นนะครับ แล้วก็เรื่องของสมเด็จม้วนแผ่นดินนะครับ สมเด็จลูกประคำอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สร้างในยุคต้นนะครับม้วนแผ่นดิน แล้วก็มี สร้างในกู่หีบก็มีนะครับอันนี้ต้องแยกให้ออกนะครับ แล้วเหมือนมีรุ่นใหม่พระใหม่ๆเนี่ยนะฮะเมื่อไม่กี่สิบปีก็มีนะครับอันเนี้ย ต้องแยกให้ออกครับเขาก็ทำสมเด็จม้วนเหมือนกันไง แต่เราดูแคลไซต์ดูพิมพ์ทรงได้นะครับ เราต้องดูประกอบเสมอแหละเพราะว่าเราต้องอธิบายให้ได้ว่าใครเป็นคนพิมพ์ เป็นคนแกะนะครับช่วงไหนรุ่นไหนแกะ บรรจุกุหรือเปล่านะครับยุคใดนะครับ พิมพ์อะไรอะนะฮะ เราต้องรู้นะครับมันต้องบอกได้นะของแท้นะครับ จะมีเหมือนกับโค้ดรหัส ทุกๆอย่างเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่เป็นพระสมเด็จนั่งสมาธิอย่างเดียวนะ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เห็นแต่พระสมเด็จนั่งสมาธิอย่างเดียวก็นะฮะแล้วเป็นพระประธานวัดระฆังเดียวนะครับวัดพระแก้วอะไรอย่างนี้ก็มีนะ เป็นพระสมเด็จอะไรอย่างนี้นะครับ แต่จากไอ้คลิปที่ผ่านมานะฮะเนี่ยที่ผมเอาให้ดู ยุคปลายนะ ร.5นี่ยุคปลายแล้วนะครับ ช่วงยุคปลายนะครับดูวิวัฒนาการการแกะสมเด็จโตนะครับ อันเนี้ยวัดระฆังก็คือทำที่วัดระฆังแต่แจก แต่มีรอยบีบตรงนี้นะครับก็คือ มันเป็นตำหนิที่ แจกในพิธี ตรงช่วงวังหลังเนี่ยนะครับ วังหลัง ก็คือไอ้พวกที่แจกในวังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือน่าจะทำที่วัดระฆังอะไรนะครับแล้วไปแจกที่วัง นะครับจับทำที่วัดระฆังหมดแล้วนะครับก็เป็นของวัดระฆัง อย่างเงี้ย สรุปนะครับจากองค์เนี้ยนะหรืออาจจะไปทำที่แถวๆวัดพระแก้วก็ได้ผมก็ไม่รู้อะนะฮะ แต่ว่าเขาไม่ให้พระอื่นจำไม่ใช่เหรอนะครับวัดพระแก้วอย่างเงี้ยวัดหลวงเนี่ยนะครับใช่ไหม เขาสร้างให้กษัตริย์จำพรรษาอย่างเดียวเนี่ย ต้องไหม พระอื่นก็คงจำไม่ได้นะครับ แล้วก็ ถามว่า เนี่ยจริงสมเด็จโตก็แกะเป็นแหละนะครับแต่ถามว่าไปหาช่างหลวงครับน่าจะเตรียมทำแกะพิธีนะครับช่างหลวง เนี่ยพิธีใหญ่จะบรรจุกุอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ได้มาทำเนี่ยนะครับ วันสวรรคตครับ ประมาณนี้น่าจะเป็นความคิดของสมเด็จไก่นะครับ ที่ต้องบรรจุกุไว้นะครับทำบำเพ็ญเอาไว้ทุกวัน สะสมเอาไว้เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะน่าจะผสมพวก เกสรดอกไม้นะครับสีน่าจะเป็นเนี่ยดอกเฟื่องฟ้านะฮะอะไรอย่างเงี้ย สีธรรมชาติดอกไม้นะครับที่มันร่วงหล่นที่มันตายแต่ผมคิดว่า สมเด็จไก่คงไม่ไปเด็ดนะฮะ คือเอามาเนี่ยมาช่วยให้มันแบบ มีชีวิตอยู่ได้อย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ น่าจะทำวันละองค์นะครับ แล้วบล็อกมันก็ต้องมีแก้มีสึกมีอะไรนะครับอันนี้ก็แก้ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยแก้ไปอย่างเงี้ย แต่มาวันแรกเนี่ยสายบัวมาอย่างนี้เลยนะอันนี้เนี่ยวันแรกเนี่ยบล็อกแรกนะครับแล้วเดี๋ยวนี้ก็แก้มาเป็นอันนี้นะครับ เราใช้ดอกบัวที่อยู่ลอยน้ำเนี่ยนะครับ ทางเข้าวัดเนี่ย เอามาไหว้นะฮะคนจีนคนนี้นะฮะคนจีนที่ใส่งอกคนนี้ นี่จะเป็นเรื่องของราวของสมเด็จยุคต้นนะครับ ว่ามีช่างหลวงนอกจากสมเด็จโตแกะแล้วเนี่ยก็คือผมสอน ก็คือสมเด็จยุคต้นเนี่ยที่แต่คนเข้าใจเนี่ยก็คือสมเด็จโตแกะแล้วก็แจกจ่ายให้ ญาติโยมที่ทำบุญตักบาตรตอนเช้าเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันก็มีนะที่ ยุคต้นที่ว่าทำไมมีช่างหลวงมีช่างชาวบ้านเนี่ยนะครับ จริงๆให้มาช่วยแกะแหละครับทำพิธีเตรียมทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ ลำพังตัวท่านเองแกะอาจจะได้น้อยนะครับ ทำหลักพันหลักหมื่นเนี่ย คาดว่าจะเตรียมทำ 85,000 องค์อะไรอย่างเงี้ยครับ ทำครั้งหนึ่งทำพิธีหนึ่งเนี่ยนะครับ นี่จะเป็นเรื่องราวที่เจาะลึกเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็มีเรื่องของสมเด็จ กิ่งเนี่ยนะครับสมเด็จคู่ชีวิตเนี่ยนะครับแต่เขาเรียกสมเด็จกิ่งนะครับเริ่มเรียกก็เป็นพระสมเด็จตั้งแต่นี่แล้วนะครับ อย่างน้อยที่มียืนยันเนี่ย2404นะครับ เดี๋ยวเอาองค์นี้ออกมาดูอีกสักรอบนะครับ หนักมากเลยครับหนักมากเลยนะฮะ น่าจะแลกเป็นเงินได้เยอะนะครับในสมัยนั้น แลกร้านทองของหลวงวิจารณ์เลยนะครับ แล้วดูความเข้มอะนะครับมันเข้มกว่าทองคำสมัยเนี่ยสมัยนี้จะอ่อนๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ทอง อันนี้คือเขาโหแล้วมันเป็นทองคำแท่งอะนะฮะ ต้องดูมุมนี้นะครับ ว่าใครแกะ อันนี้ไม่ได้บิดนะครับไม่ได้บิด ไม่ได้บิด อันนี้สมเด็จโตแกะนะครับแต่ว่าไม่แม่พิมพ์ ปานทองหลวงวิจารณ์ด้วยนะครับนี่สมเด็จโตแกะ สมเด็จคู่ ชีวิตนะครับ สมเด็จกิ่ง รอสอ2404นี่ใช่พศนะครับ ก็คือ เขาย้ายเมืองหลวงใหม่เนี่ย นอกจากเขาเปลี่ยน กษัตริย์แล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนยันพศเลยนะครับ เป็นพศใช้เป็นรอสอ ของตัวเองเนี่ยนะครับ นับของตัวเองเลยปี แต่ตอนนี้เขาก็กลับมาใช้พศเหมือนเดิมแล้วนะครับ จะได้นับแบบสากลได้นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเราไปเมืองนอกเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนจากพศ มาเป็นคศนะครับเพื่อที่เราจะได้ปรับจูน กับเขาให้รู้เรื่องนะครับ ในยุคต้นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ จะให้ดูว่ามันมีใครแกะบ้างครับนอกจากสมเด็จโตแล้วเนี่ยนะครับ แต่ช่างหลวงอ่ะที่เจอนะครับจะเป็น ชาวบ้านนะครับหลวง หลวงวิจิตรนฤมลเนี่ยนะครับ แต่ก็เริ่มมีการติดต่อนะครับในช่วงยุคต้นเนี่ย แต่สมเด็จโตเนี่ยแกะเป็นแหละนะครับจริงๆไม่ต้องใช้ช่างหลวงก็ได้ แต่ให้มาช่วยในแกะพิธีเยอะๆเนี่ยนะครับ ท่านเป็นคนสอนช่างหลวงด้วยซ้ำนะครับว่าให้แกะแบบเนี้ยนะฮะช่างหลวงช่างทอง ช่างแกะเนี่ยนะครับ และช่างชาวบ้านเนี่ยนะครับ ให้มาแกะพระ แบบที่ท่านเนี่ยแบบเนี่ยนะครับสมเด็จอรหังเนี่ยอาจารย์ของท่านเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันเลยไหม ฮะ เนี่ยสมเด็จไก่ไม่ใช่สมเด็จโตนะฮะ ถ้าเจอแบบนี้ก็อย่าไปทิ้งนะครับ มาดูแคลไซต์เอานะครับ มีคำว่าอรหังอยู่นะครับ เนี่ย เหมือนอรหัง นะครับ แต่แบบที่ท่านของท่านก็มีนะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ พวกนี้จะเป็นของท่านนะครับเนื้อดินเนี่ย จะเป็นแบบพระโบราณที่ท่านไปหาพิธีทำมาพวกซุ้มกอเนี่ยนะครับ ซุ้มกอกุเนี่ยที่ท่านเอามาเนี่ยนะครับเพราะท่านแกะนะที่ผมจะให้ดูแกะ ลอกแม่พิมพ์มาเหมือนเป๊ะเลยนะแต่ไปอยู่พระสมเด็จนะครับ ผมหาซุ้มกอไว้นึงนะ แล้วภายหลังเหมือนกับ พิธีทำพระของท่านมันกระจายไปตามวัดเกจิต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้ซุ้มกอ กุเนี่ยที่ท่านไปเอามานะครับ มีกระหนกนะ ต่อมาไม่มีกระหนกก็ตามมาอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เขาก็เล่นกันนะครับเล่นกันมาพักหนึ่ง แล้วก็สมเด็จคำอร่อยเนี่ยนะครับ สมเด็จคำอร่อยนี่ก็ จะเป็น หลวงกาลมัยนฤมิตเนี่ยนะครับงั้นนี้ก็ จากพิมพ์ทรงนี่มันก็ อาจจะอยู่ยุคต้นเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ทรงแบบสุโขทัยนะครับ อันนี้อีกคนหนึ่ง กาลมัยนฤมิตวิจิตรนฤมล ก็คือมีช่างหลวงนะครับ การติดต่อช่างหลวงนะครับ ก็คือไม่ใช่แค่พระสมเด็จหรอกนะครับที่เป็นจุกุอ่ะก็คือมีพระ บรรจุกุเยอะนะครับจำนวน 80,000 อะไรเงี้ยอยู่ในกุต่างๆมาตั้งนานแล้วนะครับมันเป็นเหมือนกับวิธีทำพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยแต่ละยุคในสมัยเนี่ยนะครับ อาจจะบรรจุพระบรมโกศเนี่ยของแต่กษัตริย์แต่ละพระองค์เนี่ยนะครับพวกนี้ก็ทั้งนั้นแหละนะครับเนี่ยพวกนี้ ที่แบบยืนยันว่าเป็นของเชื้อพระวงศ์เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเนี่ย พวก ของสุพรรณเนี่ยราชวงศ์อู่ทองเนี่ยนะฮะ แต่อย่างเงี้ย อันเนี้ยพระธาตุอันนี้พระธาตุพระพุทธเจ้าเนี่ยนะฮะ อันนี้พระธาตุแน่นอนอันเนี้ยมาจากวัดพระธาตุเนี่ยนะฮะเข้าใจใช่ไหม เขาบรรจุพระธาตุเนี่ยของพิษณุโลกเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือ พระพุทธชินราชใบเสมานะครับ เนื้อดิน ที่ผมเคยทำเพิ่งทำคลิปมาเนี่ยนะครับ อันนี้เหนียวจนเขาเอาไปอยู่บนข้างบนหลังคา วังหลังเนี่ยนะครับจนกรมหลวงชุมพรมาเจอนะฮะสมเด็จพระคอนสมอนะครับ ที่บอกที่ว่าชื่อว่าคอนสมอเพราะเขาเอาไปกองทิ้งใต้ต้นคอนสมอนะครับ เอาจริง เด็กเอาไปร่อนน้ำร่อนอะไรนะ ตอนที่เขารื้อวังหลังเนี่ยนะครับ ทำโรงเรียนทำอะไรพิพิธภัณฑ์หรืออะไรเนี่ย ถ้าขึ้นชื่อว่าพระสมเด็จเนี่ยนะครับ ผมก็ตามสมเด็จจิตรลดาเหมือนกันนะครับเป็นชื่อพระสมเด็จอันนี้สมเด็จ รัชกาลที่ 9สร้างนะครับ ก็เลยชื่อพระสมเด็จ สมเด็จจิตรลดา อันนี้รุ่นแรกเลยนะเนี่ย อันนี้รุ่นหลังๆละรุ่น3รุ่น4รุ่นอะไรนะครับ ก็คือทองคำรุ่นแรกๆนี่คือ ก็ยังติดไม่ค่อยดีนะครับมัน จะมีเห็นหน่อยๆรุ่นหลังๆเนี่ยนะครับเขา แก้มาแล้วนะครับ ใช้สีทาเลยนะครับผสม อยู่เลยคนนี้นะครับ จะคล้ายๆกับนางพญานะครับ แล้วก็ขุนแผน ใบครับ ใบพุทธาเนี่ยนะครับ <coughs> ดังมากเลยนะขุนแผนใบพุทธาเนี่ยนะ อันนี้นายชินนะครับ คล้ายๆไหม ก็มาเนี่ยนะครับคือ เขาอาจจะเตรียมตัวให้สมเด็จโตเนี่ยนะครับมาเป็นทำพิธีใหญ่นะครับก็มา ให้รู้จักกับช่างหลวงเนี่ยตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยนะครับ เผื่อมีใครเจ็บแก่ตายเนี่ยนะฮะ จะได้ให้เนี่ยสมเด็จโตเนี่ยนะครับมา ทำ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกเขาใส่อะไรแต่เขาน่าจะใส่ของดีแหล้วครับในสมเด็จจิตรลดา เชื่อไหมนะ ก็ไม่รู้ใส่อะไรบ้าง ก็เนี่ยครับเรื่องราวที่จะเพิ่มเติมมาฝากก็ จากลาไปแค่นี้ครับบ๊ายบาย